ทีหลังไม่ต้องมาก็ได้ผักถูกๆแบบนี้
ขับมอไซค์มา คงร้อนจนผิวดำหมดแล้วมั้ง
ตอนนี้ฟาร์มหมูพวกมันกำลังขาดทุน
นิสัยชอบดูถูกคนอื่นของเธออะแก้ได้แล้วนะ
แม่ แม่ครับ แม่เลยครับ นี่คือผักและผลไม้ที่ว่าเราสองคนปลูกกันเอง เพิ่งเก็บสดๆมาจากสวนเลยนะครับ ให้แม่ครับ
นี่พวกเธอมาหาฉันทั้งทีเอาผักพวกนี้มาฝากเหรอทีหลังไม่ต้องมาก็ได้ผักถูกๆแบบนี้ฉันหาซื้อแถวนี้เองก็ได้
แม่คะ
หนูนุ้ยนุ้ยกลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ พอดีหนูกับพี่อาร์ตอะเรากลับมาเยี่ยมแม่ค่ะ
แค่ลูกกลับมาเยี่ยมแม่ แม่ก็ดีใจมากแล้ว
เออแม่คะ นี่ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วอะ หนูกับพี่อาร์ตเราซื้อเสื้อกันหนาวมาฝากแม่ค่ะ
ไม่เห็นต้องซื้อมาฝากแม่เลย นี่คงแพงมากสินะ
ไม่แพงหรอกค่ะแม่ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกหนูสองคนนะคะ
ลูกหนุ่ยนี่ดีกับแม่ที่สุดเลย ไปอากาศข้างนอกมันร้อนแล้วเข้าไปข้างในกันเถอะเดี๋ยวแม่ปอกผลไม้ให้กิน
ได้
ก๊อฟ อากาศร้อนอย่างนี้ ขับมอไซค์มา คงร้อนจนผิวดำหมดแล้วมั้ง คราวหน้านะ ถ้าจะมาหาแม่ โทรบอกพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ขับรถไปรับ รถของพี่อะนะ ทั้งใหญ่ ทั้งกว้าง นั่งก็สบาย
อาร์ตมาหาแม่หน่อย
มีอะไรเหรอครับแม่
อย่าไปเข้าใกล้พวกมัน ตอนนี้ฟาร์มหมูพวกมันกำลังขาดทุน เนี่ยยังติดหนี้สินตั้งเยอะแยะ ระวังเถอะ เดี๋ยวพวกมันก็ยืมตังค์ลูกหรอก
แม่ แม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง2-3 ปีที่ผ่านมา แม่ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ทุกๆเทศกาล พวกเราก็เอาหมูตัวใหญ่ๆไปให้แม่ตลอด ตอนแม่ป่วย พวกผมก็คอยดูแล จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ แต่พอฟาร์มหมูเราขาดทุน แม่ก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคน ทุกครั้งที่ผมกลับมาเยี่ยมแม่ แม่ก็จะเอาอาหารไปซ่อน เพราะกลัวว่าพวกผมสองคนจะแย่งกิน แม้พวกผมสองคนติดหนี้ก็จริง แต่เวลาพวกผมสองคนมาเยี่ยม พวกผมสองคนก็ไม่เคยยืมเงินแม่ แม้แต่บาทเดียว ผมดีกับแม่ เหมือนแม่เป็นแม่แท้ๆของผมเลยนะ แต่ทำไมแม่ทำอย่างนี้กับผมล่ะ
พูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไง
แม่คะ ทุกครั้งที่พวกเรากลับมา แม่ก็มองเราแบบรังเกียจ แม้กระทั่งน้ำสักแก้ว แม่ก็ยังไม่ให้พวกเราดื่ม แถมยังไล่พวกเราอีก แต่พอเป็นพี่นุ้ยกับพี่เขยกลับมา แม่ก็ทำดีกับเขากับทุกๆอย่าง แต่กับพวกเราอะแม่ไม่ต้อนรับเลย
นี่พวกเธอสองคนทำไมไม่มีมารยาทเลยอะทำไมพูดกับแม่แบบนี้
พี่เขย ตอนที่ฟาร์มผมยังอยู่ดี แม่ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ผมเข้าใจแล้วว่า คนมีเงิน ไปที่ไหนใครๆก็ต้อนรับ แต่พอไม่มีเงิน ไปที่ไหน ใครๆก็ดูถูกดูแคลน ตอนนี้พวกผมสองคนลำบากก็จริง แต่ก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร แต่พวกพี่ก็ไม่ควรมาเหยียบย่ำซ้ำเติมพวกผมแบบนี้ ที่รัก ถ้าเขาไม่นับญาติกับคนจน เราก็ไปกันเถอะ
ก๊อฟดาวอย่าเพิ่งกลับ
อ้าวลูกออนกลับมาบ้านเหรอลูก
พี่ออนกลับมาแล้วเหรอคะ หนูอะได้ยินมาว่าพี่ออนอะเพิ่งซื้อรถใหม่เหรอคะ ตอนนี้อะก็คงมีแค่ก๊อฟกับดาวที่ยังขี่แต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆน่าอายเนาะพี่ออนเนาะ
นุ้ย คนที่ควรอายอ่ะคือเธอนะ ทำไมหรอ ขับมอไซค์แล้วมันทำไมหรอ คนอื่นเขาก็ขับกันเยอะแยะไป นิสัยชอบดูถูกคนอื่นของเธออะแก้ได้แล้วนะ เธอจำไว้นะ ไม่มีใครที่จะจนไปตลอด แล้วก็ไม่มีใครที่จะรวยไปตลอดหรอกนะ ตอนเนี้ยพวกเธอสองคนน่ะได้ดีขึ้นมาหน่อยอ่ะ ก็ลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองเป็นใคร ดาวเขาเป็นน้องสาวแท้ๆของเธอนะ แล้วเธอไปพูดแบบนั้นกับน้องได้ยังไง
พูดนิดพูดหน่อย มันจะเป็นไรไป ก็แล้วที่พูดมาทั้งหมด มันก็เป็นความจริงทั้งนั้น
แม่คะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะรวยหรือจนน่ะ เราก็ไม่ควรรังเกียจกัน ตอนเนี้ยสิ่งที่เราควรทำอ่ะ คือช่วยเหลือกันให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะแม่ อีกอย่าง แม่ก็ไม่ควรรักลูกไม่เท่ากัน ไม่ควรลำเอียงนะคะแม่ ก๊อฟ ดาว พี่รู้ว่าเราสองคนอะเก่งเรื่องการบริหารฟาร์มหมู ในบัตรนี้มีเงินอยู่500,000ก๊อฟเอาไว้ใช้ก่อนนะ
มันเยอะไปครับ พวกผมรับไว้ไม่ได้หรอก
มันไม่เยอะหรอกก๊อฟ พี่จำได้ตอนนั้นน่ะ ที่พี่ล้มละลาย พี่ไปยืมเงินกับญาติๆก็ไม่มีใครให้พี่ยืม เพราะเขาไม่เชื่อในความสามารถของพี่ ก็มีแต่ก๊อฟกับดาว ที่ไปขายหมู แล้วก็เอาเงินมาให้พี่ยืม ตอนเนี้ยธุรกิจพี่ไปได้ดีแล้ว ถึงเวลาที่พี่ต้องตอบแทนก๊อฟกับดาวแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เราไปเถอะนะ สู้ๆ ที่เชื่อว่าก๊อฟกับดาวทำได้ เหมือนที่ก๊อฟกับดาวเชื่อว่าพี่ทำได้
You would never know, but when relief was what you said, I couldn't feel my feet touch.